กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ TA M GAMING นะครับ ดูสิครับทุกคนผมได้อะไรมาครับ Raul Gonzalez นะครับตำนานเรอัลมาดริดนะครับเป็นเป็นตัวที่ผมชอบอะเอาจริงๆ แต่มาในสไตล์ เอ เอ็ม เอฟ นะ ก็ผมก็จับยืนหน้าเลย เออส่วนสูงก็ ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เตี้ยนะ ถ้าวัดกับพวกยุโรปพวกกองหลังอะไรเงี้ย อืม ถือว่าเตี้ย ก็สไตล์ครับให้มาเป็น hole player hole player ก็เป็นตัวสอดขึ้นมายิงก็คิดว่า น่าจะทำได้ดีนะครับ แต่ผมจับมายืนหน้าเลย เล่นยืนหน้า อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะครับ เรามาดูค่าพลังกันดีกว่านะครับ ค่าพลัง โอ้โห เขียวเป็นแถบเลยเป็นไง Attacking Awareness การหาช่องนะฮะ โอ้โห เก้าสิบห้า Ball Control เก้าสิบห้า การเลี้ยงบอลนะ เก้าสิบเจ็ด นะครับ Tight Possession เก้าสิบหก มีเหรอกองหน้าอย่างนี้โหดจัด นะครับ การส่งบอลนะอยู่ในระดับดีเลย <coughs> ระดับดีเลยนะฮะ ก็เรื่องของการส่งสั้นส่งยาวนะครับ Finishing ก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ค่าพลังการจบสกอร์ที่แบบว่าสูงแบบพวกลูมินิเก้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็ Finishing จะอยู่กลางๆ แปดสิบสี่ ก็ถือว่าโอเค ลูกโค้งนี่ไม่ได้เลยนะครับ จะเอาไปปั่นนี่ไม่ได้เลยนะฮะ ก็ speed speed ก็กลางๆนะ เออ กลางๆนะ แต่ speed ต้นนี่ เก้าสิบสอง ก็ต้นเกมนี่จะ ออกเร็วหน่อยนะฮะ ส่วน Kicking Power ก็ ถ้าถามว่ายิงแรงไหมก็ก็แรงนะ ที่ที่ผมเล่นดู เออก็แรง ก็ แปดสิบห้า ก็ถือว่ากลางๆ แต่ไม่ได้แรงแบบแรงเวอร์นะฮะ ส่วน balance นะครับ balance ของตัวนี้ก็โอเคนะฮะ เก้าสิบ นะครับ การคุมบอลกันแบบ balance ตัวเองนะครับ การจัดระเบียบก็โอเค นะครับ เรื่องของ stamina ก็ยืนได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ นาทีเหมือนกันตัวนี้นะครับ skill นะครับ playing playing skill นะครับ ก็จะให้มา double touch นะ double touch ก็ถือว่าเป็น skill หากินนะ โหดเลยใช้ได้ ต่อไปเป็น heading นะครับ การแย่งมงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแย่งมงได้ไหมครับ เพราะว่าส่วนส่วนตัว Raul เนี่ยมันสูงแค่ ร้อยเจ็ดสิบ วาย นะครับ อันนี้ long range curler นะครับ ถึงปั่นไม่ดีนะครับ ก็ยังมี skill ที่ช่วยปั่นนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่านะ ก็ไม่เคยได้ลองปั่นเหมือนกัน Long range shooting นี่ skill ยิง acrobatic finishing การจบสกอร์ท่ายากนะครับ first time shot ยิงช็อตแรกนะครับ one touch pass นี่กองหน้าก็ควรมีนะฮะ เอาไว้ one two นะครับ ชิงหลุดๆนะครับ Touch passing ก็เป็น skill จ่ายนะ เออ แล้ว outside curler นะฮะโอ้โห ตัวนี้ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับ skill ที่ควรใส่นะครับ ก็จะเป็น เรื่องของอ่า Fighting Spirit นะ ที่ ผมคิดว่าควรจะใส่นะครับ หรืออาจจะเป็น skill ยิง skill เลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ ก็ใส่มาได้นะฮะ Raul Gonzalez นะครับร่างนี้ผมบอกเลยว่ามัน มันเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ ก็ผมตามล่าหามันมาตั้งนานแล้ว เพิ่งเปิดได้ฟรี เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Raul Gonzalez ครับกับการที่ผมเอามายืนหน้าเนี่ย มันจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองรับชมกันในคลิปนะครับ
A few moments later.
จากประสบการณ์ที่ได้เล่น Raul Gonzalez มาก็พบว่า Raul Gonzalez นั้นมีความพลิ้วเป็นอย่างมากครับ เรื่องของการจ่ายการส่งการยิงอย่างเงี้ยก็โอเคเลย การจบสกอร์นะครับไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ ถือว่าเป็นกองหน้าที่ดีได้เลยตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบด้วยครับ พอเวลาเล่นไปมันก็เข้ามือนะครับเนี่ยจังหวะเวลาส่งอย่างเงี้ย มีให้เห็นบ่อยนะครับแล้วจังหวะนี้ ดูครับอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับ แล้วพร้อมจบสกอร์หลอดม่วงสวยๆไปครับ จังหวะนี้ไปดูครับ ฟอร์ลันจ่ายให้มาลาอูก็ตบเข้านิ่มๆเห็นไหมครับ จังหวะนี้ฟอร์ลันตอกส้นมาลาอูกดหลอดม่วงทะลุ นับว่าเป็นตำนานตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบเป็นอย่างมากครับตำนานเรอัลมาดริด Raul Gonzalez นะครับมีความพลิ้วเป็นอย่างมาก อย่างที่ผมบอกนะครับ ควรจะใส่เรื่องของ Fighting Spirit มานะครับ แต่เรื่องของการจบสกอร์ของอ่า Raul Gonzalez เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับ จากที่ผมเล่นมาจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบครับ ก็เป็นตัว ที่เล็กนะครับ แต่ก็มีความไวนะครับ ที่จะสามารถที่จะจบสกอร์ได้นะครับ แต่เรื่องลูกกลางอากาศนะครับ น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าลาอูเนี่ยครับไม่ได้มีส่วนสูงที่สูงมากนะครับ จึงแย่งโหม่งกับกองหลังตัวที่ว่ามันสูงๆเนี่ยครับยากนะครับ เน้นเรื่องของการยิงมากกว่านะครับ ถ้าจะเอามาเปิดโหม่งนะครับ ผมว่ายังไม่ ตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าตัวนี้นะครับได้ยืนคู่กับกองหน้าตัวที่ว่าจบสกอร์ดีๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะโหดน่าดูนะครับ ดูจังหวะนี้ครับกระชากขึ้นมาแล้วครับ จบสกอร์เองได้นะครับ โหดมากๆนะครับ ตัวนี้ Raul Gonzalez ไม่ได้อวยนะครับ ลองไปหาใช้กันดูครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสาวกเปสนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานลงมาให้เรื่อยๆเลย